จิ้งจอกเฒ่า 17 ตุลาคม 2567 ทำรอบ จิ้งจอกเฒ่ามองเห็นหลายคนมองตลาดหุ้นไทยคงปรับตัวขึ้นหลังกนง.ลดดอกเบี้ยลง 0.25% เหนือความคาดหมาย ส่วนตัวแล้วยังคงมุ่งเล่นทำรอบ เล่นรอบทำกำไรมากกว่าเข้าซื้อ เพื่อหวังลงทุนระยะกลางและยาว ด้วยตัวแปรเชิงลบที่ยังไม่ได้ออกฤทธิ์ออกเดช เหตุกำลังฟูมฟักเงียบๆ MBK ติดจรวด จิ้งจอกเฒ่าเห็นราคาหุ้น MBK แล้ววานนี้ติดจรวดสู่ท้องฟ้า ปีนี้นับเป็นปีทองในเชิงของกำไร MBK PTG Energy ตั้งลำ หุ้น PTG Energy ก่อตัวตั้งลำนับว่าวันนี้ต้องติดตามว่าจะลุ้นยืนเหนือ 10 บาทได้หรือไม่ ท่ามกลางโค้งสุดท้ายปีนี้ สินค้าน้ำมันและไม่ใช่น้ำมันคงขายดิบขายดี โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com